สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำค่ะ พี่น้อง วันนี้วันที่ยี่สิบแปดกันยาเด้อจ้ะ มาเบิ่งน้ำก่อนพายุสีเขาเนาะค่ะเพราะว่าพายุสีเขาขึ้นนี่ค่ะ พี่น้องแต่ น้ำอยู่หน้าบ้านเซาจิมเด้อจ้ะตอนนี้น้ำขึ้นแห้งค่ะ น้ำมาแห้งแล้วก็มาเร็วน้ำพี่น้องเบิ่ง น้ำน้ำหน้าบ้านจ้ะนี่ ก็พากันเบิ่งแต่น้ำค่ะมื้อนี้คือบ่ได้ไปไสเลยจ้ะเพราะว่าน้ำมาทุก ทุกสารทิศเลยพี่น้อง น้ำเขาบ่มีบ่อนไปล่ะพี่น้องน้ำซี่น้ำหยังก็ดันขึ้นมาเบิดละจ้ะ ว่าเชิดก็ทำความสะอาดหน้าบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าเชิดมันก็ ล้างหน้าบ้านจ้ะเพราะว่าขี้ดินหลาย
สวัสดีครับ ล้างล้างหน้าบ้านด้วยครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกพอดีผมสังเกตน้ำหน้าบ้านด้วยพี่น้อง
ค่ะ จ้ะ
ห่างจากบ้านประมาณ
ไกลแล้วค่ะ
ประมาณบ่บ่กี่สิบเมตรได้ครับผม
จ้า
แต่ว่าก็คือสิบ่ท่วมดอกบนนี้เพราะว่าบนนี้มันสูงพี่น้อง
จ้าอยู่อันบอนเฮือนเขาจิมนี่เขาก็สิอยู่สูงในเด้อจ้าพี่น้องแต่บ่ก็บ่แน่คือกันค่ะ
เออ แต่ว่า
เพราะว่า
ในซอยนี่นะเพราะว่าในซอยนี่น้ำมันจะมีท่อระบายน้ำด้วยพี่น้องเพราะว่าน้ำมันดันขึ้นมาน้ำคอมันนี่มันสิท่วมในซอย
เออ เขาก็สิท่วมอ้อมอ้อมก่อนนี่แหละเนาะ
แต่ว่าหมู่บ้าน มันพูดท่วมแล้ว
แต่น้ำหมู่บ้านเขาจิมน้ำหมู่บ้านเพิ่นอยู่ต่ำๆน่ะท่วมหมดแล้วค่ะพี่น้องเข้าไปในหมู่บ้านจ้ะ
ท่วมแล้วเด้อ
หมู่บ้านเขาจิมก็อยู่ทางนอกค่ะ อยู่อยู่สูงแน่จ้ะ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง
จ้ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งในหมู่บ้านเด้อจ้ะพี่น้อง แต่หน้าบ้านนี่เด้อจ้ะนี่น้ำบ่แน่อาจมื้อแลงอาจสิล้นล้นถนนค่ะ
งานอาจจะล้นถนน
อาจจะข้ามถนนแล้วพี่น้องนี่เพราะว่าน้ำเขาขึ้นเร็วค่ะ
อันนี้หลายหลายปีแล้วเด้อครับที่น้ำบ่ท่วมเลย
โอ้ จ้ะหลายปีแล้วพี่น้องบ่บ่เคยเห็นน้ำมาแบบนี้เนาะ
แต่ก่อนน่ะท่วมอยู่แต่ว่าหลายปีแล้วที่บ่เห็นแบบนี้
ข้างหน้าบ้านนี่เป็นหนองน้ำใหญ่เด้อพี่น้อง แต่เขาจะติดลำน้ำชีจ้ะติดลำน้ำชีบัดนี้เขาจะไหล ไหลหลากหากันเบิดแล้วจ้ะตอนนี้ แต่เขาว่ามื้ออื่นนี่สิฝนสิหนักแห้งเนาะ
เนี่ยมันมาแต่คืนนี่แหละ
นี่นี่จ้าสิมาได้ขึ้นนี่ แต่ตอนนี้ก็ยังมาแล้วจ้ะนี่พี่น้องนี่ แต่ยังบ่ทันหนักค่ะแล้วก็หนักเป็นบาง บางช่วงเนาะจ้ะเดี๋ยวคอยเดี๋ยวแห้งค่ะ พี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งน้ำหน้าบ้านจ้ะ อู้ น้ำเขาก็ไหลแห้งค่ะ ไหลลงลงน้ำชีเด้อจ้ะคุณ เพิ่งเห็นนี่แหละจ้ะพี่น้องหลายปีแล้วจ้ะเพิ่งเห็นนี่แหละน้ำก็ขึ้นคักอีหลี ข้างหน้าเสาจิมนี่ ก็สิเป็นสระหนองน้ำใหญ่เด้อค่ะข้างหน้านี่เป็นสระหนองน้ำใหญ่เลิกแห้งจ้ะพี่น้อง ปกติอยู่อยู่บ้านสะจิมยืนนี่เขาจะอยู่สูงเลยค่ะ อยู่สูง บ้านสะจิมเด้อจ้ะหน้าบ้าน เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งในหมู่บ้านเด้อค่ะที่เพิ่นอยู่ ไอ้ต่ำๆไหมค่ะอยู่เลาะลุ่มลุ่มน้ำอยู่ติด ติดแม่น้ำนะคะ ติดหนองติดหยังจังซี่เด้อจ้ะ เพิ่นท่วมหนักเลยจ้ะตอนนี้ แต่มื้อนี้รู้สึกว่าน้ำสิขึ้นเร็วพี่น้อง ขึ้นเร็วอีหลีค่ะ รู้สึกว่าน้ำสิขึ้นเร็วอีหลีเพราะว่า เฮาก็เอาเอาไม้มาซักไว้เนาะค่ะเอาไม้มาซักเบิ่งระดับน้ำค่ะขึ้นเร็วอีหลีพี่น้อง สจิมก็ย้านย้านย้านน้ำเข้ามารวดเดียวไหมค่ะย้านก็ท่วม หน้าบ้านเขาจิมเด้อจ้า น้ำก็อยู่นี่แหละจ้าพี่น้องจอเขาแล้วค่ะ อุ้ยน้ำขึ้นแห้งค่ะ
ประมาณศอกหนึ่งก็ถึงท่วมถนนแล้ว
เนาะขึ้น
แต่ก่อนแต่ก่อนมันท่วมถนนเด้เพราะว่า เขาไม่ให้ถนนใหม่ถนนสูงกว่าเก่า
เออแม่น
ถนนสูงกว่าเก่า
แต่น้ำขึ้นเร็วค่ะพี่น้องนี่มื้อนี้น้ำขึ้นเร็วอีหลี
น้ำก็ได้ท่วม
ถ้าเบิ่งฝนมื้อแลงถ้าเบิ่งมื้ออื่นเด้อสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไป ไปเบิ่งนำหมู่บ้านเด้อค่ะหมู่บ้านที่เพิ่นท่วมเด้อพี่น้อง
เข้าไปได้เลิกบันไดกัน
อ่า ต้องขี่เรือแหละคิดว่านะ ต้องขี่เรือเข้าไปค่ะ
เกี่ยว
ฮะ ปลาเฮ็ดนี่ท่วมเบิดแล้วค่ะ
เกี่ยว
<laughs> บ่เหลือเลยพี่น้องบ่เหลือบ่ให้หาเลยจ้ะท่วมเบิดเลย มันท่วมอ้อยท่วมเขาไปเบิดเลยจ้ะ เมื่อวานบ่ทันเข้าใด อู้ยน้ำสูงแห้งล่ะตัวนี้
เครื่องก็ได้
เมื่อวานแถวแถวนี้บ่ทันมีน้ำใด
เดี๋ยวรถเครื่องมารถน้ำมันเดี๋ยวไปดูไป
ฮะ
ไปดูครับ
พี่น้อง เขาเริ่มแย่เขาหมู่บ้าน
สบายดีว่าแถวนี้
<laughs> สบายดี โอ้ ขึ้นฮอดพี่แล้วตัวนี้แม่ ลาดไวค่ะ
ไม่หาย
ตอนนี้แหละ เหลือแต่ทั้งสี่แยกตัวท่านได้ท่วม เนาะ
ไฟยัง
ตรงนั้นท่วมเบิดแล้วจ้ะ ไปจะได้เนาะทั้งผีเนาะ ฝนคือดีแท้ไหมยาย ฝนดีคักมือปีนี้ฝนดีแห้ง จ้า อบตเพิ่นมาแจกของค่ะแจกของไอ้หมู่เพิ่นน้ำท่วมเด้อจ้ะพี่น้องชาวบ้าน เก็บมือย่างของเก็บมือย่าง
เอ๊ะมันสิมาอยู่บ่วันนี้
จักแล้ว
มาวันนี้ได้กัน
มือ
คุมกันกัน คุณจุอันนี้
กูลังคาเลยบ่
อีหลีนี่บ่มันสิเหลือไปก่อบัดนี้เลย
เออ แต่มือแรงเขาว่าสิมาแห้งนะมือแรงนี่ เออบางเทื่อลวดเดียวเลยได ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศละค่ะประกาศเตือนให้ชาวบ้านเด้อจ้ะให้ระวังน้ำ น้ำขึ้นเร็วแห้งค่ะพี่น้อง อบตเพิ่นก็เอา ข้าวสารอาหารแห้งค่ะของจำเป็นเนาะ เครื่องดื่มจ้ะน้ำหมู่นี่แหละค่ะพี่น้อง มาแจกชาวบ้านจ้ะ
โอ้จะเป็นจะเบิ่งเด้อพี่น้องนี่จะเห็นบ่นี่น้ำกระท่วมนี่ โอ้อบตเพิ่นก็มาซอยได้นี่เจ้าเอ้ยเบิ่งของเจกเบิ่งเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
ลำบากแห้งบ่ลำบากแห้งบ่ค่ะ
ลำบากแห้งอยู่จ้า
หอดหอดสันสองไปจ้า
ใกล้สิฮอดแล้วค่ะ
เอาใกล้ใกล้สิหอนะพี่เย็น
บางคนก็เคียงเอิกบางคนก็เคียงแอวปานนี้ละนี่นี่นี่จะสิแต่ของข่อยนี่เคียงนี้เคียงเก่า กระปีนกระหลายพี่น้องเอ้ยมึงจะพากูเอาเล่าเล่าช่วย
ขันหอดขันหอดสันสองขันนอนใต้น่ะเด้อ
อันนี้มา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 ล่อรับไอ้อันนี้เพิ่งรับไปแล้ว
รับไปแล้วมือบ้านนี่ ผู้ประท่านได้รับก็มีแม่ค่ะเพิ่นมีสองถอดสามถอดอยู่ดอกข้าง
อบตชุมแสงเนาะ
โองไปเอาโองไป
อีบลอยมาเลยนะนี่ ลอยหน้ามาเลยปาด
ขันเป็นทางไงไปนะ
แน่นอนแน่นอน
หายใจบ่
อืม
หวดปีเลยยังว่า
กันมาจะลงไปเอาให้
น้ำนองก็ขึ้นมาถึงพี่เลยเด้อครับ ศาลาประชาคม ท่วมเบิดแล้วครับผม เป็นศาลา ข้างน้ำเด้อครับผมตอนนั้นจะมีทางเด้อครับทางคอนกรีตตอนนี้ท่วมไปบ่ได้ อาจจะลึกท่วมหัวเด้อครับแถวนั้น เดี๋ยวกำลังขึ้นเพราะตรงนี้เป็นโนนอยู่เพราะปกติถ้าน้ำขึ้นหลายขนาดนี้แถวนี้ท่วมเบิดเด้อครับนี่ เดี๋ยวจะขี่เรือ พาพี่น้องไปชมด้วยครับ ชมริมๆหนอง แต่ต้องไปด้วยความระมัดระวังด้วยพี่น้อง เพ<laughs> ราะว่าน้ำไหลเชี่ยวคือกัน บ่ทอมฮอดหม้อแปลงบ่นี่ ก็เฮือนหลังนี้ก็ มื้อแลงนี่บ่แน่เด้อครับบ้านหลังนี้
อยู่ติดน้ำเลยเนาะ
อยู่ติดน้ำเลย เพิ่นยกหม้อแปลงขึ้นแล้ว บางที่เรือแล่นอยู่นี่สิเป็นเป็นถนนเด้อครับผม เป็นถนนคอนกรีต แต่น้ำนี่ลึกลึกแน่นอนเลย ข้างหน้าเป็นหนองนะครับเป็นหนองน้ำ เป็นหนองธรรมชาติ น้ำท่านี้เลิกได้นี่เนาะ ตรงนี้เป็นซอยนะครับผม
มันก็ไม่ค่อย
เป็นซอยข้างหนอง ศาลาหมู่บ้านท่วม เรียบร้อยเด้อครับ
น้ำซี่ไหลมามันจบกันแล้ว เออ
หึ
เพราะว่าน้ำซี่ไหลมามันจบกันแล้ว
จบแล้วน้ำซี่ก็น้ำซี่แล้วหลาดน้ำซี่แล้วครับเออกันมานี่เป็นน้ำซี่เลยครับเออกันมาแล้วก็ ก็ท่วม ตอนนี้เป็นกุดด้วยครับผมเขาเอิ้นกุด น้ำ หมู่บ้านนี่ก็ประมาณจะจะกี่หลังนี่
ลอยกว่าหลังคา
ถึงลอยบ่ลอยอยู่เลยเนาะ
ลอยกว่าหลังคาเรือน
ตอนนี้ฝนก็ตกตั้งแต่เช้าเลยครับฝนตั้งแต่ตกแต่เช้าเลย ตกลักษณะนี้แหละตกไปปล่อยๆเด้อครับบ่ได้รุนแรงแต่ถ้าเบิ่งว่า
เรือ
เออถ้าเบิ่งว่ายามคืนนี่สิเป็นแบบใดเพราะว่าพายุเขาเริ่มมาเด้อครับ
โอ้คอยได้แห้ง
แค่นี้น้ำท่วมเบิดเลย
น้ำไหลแห้ง
โอ้นี่คอกควาย
ไหน
คอกควาย
ไหลไปแล้ว
ควายขึ้นที่สูงแล้ว โอ้ย แถวนี้โอ่งคือเอียงสั่น นี่ตัวนี้เป็นคอกควายนะครับ มีควายอยู่ด้วยพี่น้องแต่ว่าเขาออกไปแล้ว สถานการณ์น้ำท่วมนี่น้ำลึกด้วยครับผม บ้านละคนกระท่วมแล้วดีแต่ว่าเป็นบ้าน สองชั้นด้วยครับก็เลยขึ้นไปอยู่เทิงได้ ก็ต้องเอาของบริจาคอย่างเดียวด้วยครับเพราะว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ได้ ก็ต้องเอาของบริจาคอย่างเดียว
หากินบ่ได้
เพราะว่าทางอำเภอเขาก็มาบริจาคอยู่แล้วเบื้องต้นก็ อบต.ด้วยครับมาบริจาคให้ อบต.แล้วก็ทางอำเภอขุนไก่พี่น้อง ไก่ขึ้นไปอยู่ที่สูงแล้วไก่นี่หากินบ่ได้เลยเด้อครับนี่ ต้องอาศัยกินจากคนอย่างเดียว เว้ยได้ซักผ้านะ น้ำอืดเลยซักผ้า
ไหนคะ
โอ้ยดีเนาะซักผ้าน้ำน้ำอืดเลยซักผ้าไหม
มาเลยเด้อ
<laughs> จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มืออื่นมืออื่น โอ้เขาว่าบอก เอฟ ซี เอามาหมามาส่งเนี่ย
โอ้ตั้งหนีเขามีส่วนสูง ตั้งหนีส่วนแห้งอยู่
ยังแม่นยินยังแม่น ว่านแหวะ ว่ายน้ำมาเลย ว่ายน้ำมา
ไปไหนไปไง
โอ้คุณยายเป็นไงคุณยาย สดชื่นดีนะ
ไปใส่บ่ได้เลยบ้านนี้
โอ้ยมวนครับ <laughs> โอ้บ้านหลังนี้นี่ ข้างล่างนี่ท่วมเลยเด้อครับนี่
อยู่น้ำแห้ง มาหลายเลย
วันนี้ปกติสิบ่เป็นทางยางนะครับ สิย่างบ่ได้แต่ตอนนี้เรือเรือมาได้เด้อ แค่นี้ก็ท่วมเบิด แต่ดีส่วนมากแถวนี้เป็นบ้านสองชั้นเด้อครับก็เลยบ่ บ่ค่อยมีปัญหาหยัง โอ้คุณยายนั่งเทิงเตียงเด้อ แต่เฮือนนี้มีคนตาบอดเด้อครับ นี่ก็คอกงัวเด้อ โอ้ไก่นี่บ่มีหม่องหากินเลยเนาะ
ไก่บ่มีของไก่
ไก่มีหม่องหากินเลย
ไก่สิไปกินเขากันไหน
บ่มีแล้ว หากินแมงกินหยังไปติ ไม่บ้านหลังนี้ก็ไปใส่เบิดล่ะ คือเอากระโปรงกระเป๋ามาโยนถิ่มเบิดล่ะ <laughs> คือเขาไปอยู่ไสแล้ว
เกิดไทยไก่ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ เออ ทั้งไก่ทั้งหมาเลยนี่นี่โอ้ไก่มีหม่องหากินเด้อครับ เบิ่ง
ไก่บ่มีหมองหากิน
หมากับพ่อหมาแต่หมายังไข่อยู่ไก่นี่ติ เพื่อนหลังนี้บ่ท่วมหรอวะนี่ เตี่ย เขาย้ายรถย้ายล่าออกไปแล้วแถวนี้
แรงนายที่ท่วมเนาะ น้ำแง่เขา
เอาเขาเปิดน้ำไว้ให้นั่งกันละ ใช่ไหม เปิดน้ำไฟกระมังไว้ไรจนจน
ไปพูดแล้วน่ะ
จะคล้องไปใส่บุญ อู้ดอกนี่งามเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ออกเป็นนอกหมู่บ้านนะครับผมตอนนี้เป็นทุ่งนาเป็นป่าอ้อย
กระท่วมเขากระท่วมเขากำลัง
แต่ก็ท่วมเบิดแล้ว เฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกัน ฮะ ทำอะไรนั่น
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
เออ เฮ้ยนะไปตามระบบ
ทักทายเป็นภาษาพื้นเมือง
บาทโบบาทสี่บาทโจไหมน่ะ เออ ไว้เยอะโตยูลิกมานัง
ขยับแล้วขยับอีกใหญ่แล้วใหญ่อีกนะครับใหญ่สามหนสี่หนละ ใหญ่นี้น้ำ โอ้ทางนี้ลอยวะนี่ กว่าสิเข้าที่เข้าทางเวลาน้ำแห้งลงก็ต้อง ลุยตมลุยโคลนเด้อครับแถวๆนี้ คนที่อยู่บ้านแถวๆนี้ เก็บของขึ้นที่สูงกันเด้อครับ ยันตะหมอแล้วลอยหนีเนาะ <laughs> โอ้ผู้ช่วย โอ้ยบ้านจะได้ จะได้ให้บ้านท่วมน้ำผู้ช่วย <laughs> ครับผมครับผมเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวกำลังสำรวจ
มืออื่นมืออื่น
กำลังสำรวจกำลังสำรวจ
<laughs> ก็เอาของบริจาคมาซอยเนี่ยครับ <laughs> แม่นบ่ บ่ โอ้ขวดเอาถุงมาหาเก็บขวด <laughs> ขากลับนี่ง่ายได้พี่ดอกว่าไหลไปตามน้ำ ว่าน้ำท่วมเจ้าที่แล้ว โอ้หลังนี่ก็ท่วมเรียบร้อย
แต่แต่เห็นในคลิปแล้วเนาะมันถึง
ขึ้นอยู่แล้วแหละ
เรื่องการมาหยังเนาะนี่น่ะ
แค่นี้ก็ท่วม โอ้น้ำไหลแห้งแค่นี้ไหม
อืม
โอ้หลังนี้บ่ท่วมตัวเนี่ย บ้านหลังนี้น้ำบ่ท่วมใครแน่อยู่
กำลังข่าวน้ำกำลังข่าว
กำลังเข้า อดเอาเด้อมื้อแลงก็ท่วมดอก
เรื่องหรอก ก็ปูมันให้ วดมาแล้ว
เดี๋ยวเรือมาจอดส่งบ้านเจ้าของเรือเด้อครับนี่บ้านเจ้าของเรืออยู่ เจ้านี่เขาถมดินสูงเล่น มันตะแวงบ่ท่วมแล้วว่าเนาะ แต่ก็บ่แน่นะว่า
ผมไม่
อืม เขาอาบน้ำอาบน้ำ เจ๊แจม
หาแนวกัน
อาบน้ำเร็ว
อะไร
ปั้นปั้นจะปั้นตรงนี้เนี่ย
ปั้นทำไม ปั้นได้ก็ไม่มีอยู่หรอก
นี่ก็พาพี่น้องเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วมของหมู่บ้านเด้อครับผม เป็นหมู่บ้านของพ่อเฒ่าแหละ บ้านตะเงียวคนพายเรือ <laughs> พอแต่ก่อนชาวกิมก็อยู่บ้านนี่แหละครับพอดีก็ย้ายไปอยู่บ้านยายเนาะอยู่ใกล้กันนั่นแหละห่างกันเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเด้อครับผมแต่บ่แน่มื้ออาจจะท่วมเด้อครับมื้อนี้
<laughs> บ้านเราเจออะไรบอก
<laughs> อาจจะท่วม <laughs> กับพาพี่น้องเมืองแต่มื้ออื่นว่าน้ำสิหลายส่ำใดเพราะว่าพายุเขาก็สิมาคืนนี้เนาะ
จ้ะ
เออถ้าถ้าเบิ่งว่าน้ำเขาสิท่วมส่ำใด
จ้ะพี่น้องทาง
ป่ะเออ
พี่น้องทางอื่นเป็นจั่งใดน้อจ้ะ
แม่นก็เป็นกำลังใจเด้อครับผมให้เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเด้อครับที่โดน
จ้า น้ำท่วม
เกินยังก่อน
พายุ
พายุ <laughs> เกินยังแบบอุทกภัย น้ำท่วมเออแม่นอยู่ครับ
ภัย
ก็เว้าภาษาศัพท์บ่เป็นเนาะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะครับผมเนาะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์
ครับ
เอาสกินบอกเบิ่ง
จ้ะก็เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องทุกคนเด้อจ้ะ
เออ แม่นครับ
คิดว่าสิได้รับผลกระทบ ทั่วทุกภาคเขาว่าเนาะนี่พายุมือมือแรงนี่แฮ่งสิมาหนักเนาะ
แม่น แม่นครับผม
จ้ะก็ให้พี่น้องระมัดระวังเด้อจ้ะ
ป่ะ
ระวังตัวเจ้าของให้ ผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อพี่น้อง
เสียงอาจสิบ่ค่อยดังชัดปานใดนะครับเพราะว่าฝนมันตกเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>